ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลี่
ค่อยๆ ทยอยฉากฟรุ้งฟริ้งมาให้ได้ฟินกันเรื่อยๆสำหรับละครเรื่องแรงตะวันของผู้จัดไก่วรายุฑที่คราวนี้พระนางพีช พชรออมสุชา ควงกันมาเข้าครัวฉากทำพิซซ่าที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยในขณะเตรียมการถ่ายทำหนุ่มพีชได้แอบซุ่มฝึกปรือวิทยายุทธกับแม่ครัวมืออาชีพมาเป็นอย่างดี แต่พอต้องเข้าฉากจริงเห็นทีจะโฟกัสความมุ้งมิ้งจิ้นกับนางเอกออมมากไปหน่อยทำไปทะเลาะไปพอรู้สึกตัวอีกทีพิซซ่าก็ไหม้ไปสองถาดแน่
อุปสรรคคือฝีมือของผมเองครับ ตอนเรียนผมทำได้แต่พอของจริงแล้วแย่เลย เละครับออกมาไหม้เชียวดำร้อนครับ
ข้างหลังนี้300 องศาค่ะ
ปกติทำบ้างครับ แต่พิซซ่านี่คงเป็นอะไรที่ไม่น่าจะได้ทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะไม่ได้ทำอะไรสไตล์นี้เราทำอะไรที่แบบง่ายๆมากกว่าค่ะ
ผัดกะเพราอย่างเงี้ยฮะ
ไข่เจียว
ผมว่าณตอนนี้ดูที่ถ่ายมาแล้ว ผมว่าไปซื้อกินดีกว่า
<laughs> ก็อยากให้คนดูช่วยเชียร์ด้วยให้กำลังใจเนาะสำหรับเรื่องแรงตะวันแล้วก็คู่ของเราด้วยค่ะ